สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่าค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้
สาธุบุญนะครับวันนี้วันนี้นำน้ำดื่มจำนวน
ค่ะ
ยี่สิบ แพ็คนะครับมาถวาย ครูบานะครับวัดป่านะครับผม ก็ได้เพิ่นได้ใส่ในวัดนี่แหละพี่น้องนะครับเพราะว่าเป็นวัดป่านะครับท่านผู้ชม อ่าครูบาว่า อ่าแม่ออกเพิ่นก็มาวัดได้กินได้หยังน้ำแน่นะครับผมสาธุบุญกับ
ค่ะ
เอฟ ซี ด้วยพี่น้องเด้อนะครับที่ได้ร่วมทำบุญถวายน้ำกับแม่หมูกับบ่าวเฒ่าพี่น้อง นะครับมื้ออื่นก็จะนำไปถวายปู่เจ็ดสองอีกสี่สิบแพ็ควันนี้มาถวายครูบาวัดป่ายี่สิบแพ็ค นะครับบุญกุศลหนุนนำสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองหลั่งไหลมาดั่งสายน้ำด้วยพี่น้อง
ค่ะ สาธุนะคะ บุญกุศลหนุนนำนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ ถวายน้ำนะคะนำกันในมือนี้นะคะ ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยนะคะ ให้ไหลมาเทมาคือจังน้ำเด้อค่ะ
ฝนตกพี่น้อง ฝนตกคุณนะเปียกนะ
น้ำเปียก เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่หมูจะยกน้ำซอยบ่าวเฒ่าก่อนนะท่านผู้ชม น้ำหลายแพ็คอยู่
ครูบากรพี่น้อง
สาธุ
จำนวนทั้งหมดยี่สิบแพ็ค
งาม
สาธุ
ฝนตกวะเนาะ
ฝนตกครับผม
โอ้ฝนดีเนาะ
ฝนตกพี่น้องนะครับ
นะ
สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาดังสายน้ำนะครับก็มี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาทำบุญน้ำครูบาน้ำท่านผู้ชมนี่เดินทางมากกับมาทำบุญ
สาธุสาธุ
สาธุนะครับ เอา
อ่ะแล้วพ่อจะไปเบิ่ง
รับพรยกมือรับพรน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ
อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะชะมิชะตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวันธนสีดิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันนันติอายุวันโนสุขังภะลังสัพพาบุทธานุภาเวนะสัพพาธรรมานุภาเวนะสัพพาสังฆานุภาเวนะสดาสุทธิภวันตุเต
สา
สาธุค่ะ
ธุอ้าวยกมือสาธุน้ำกัน
เจริญเจริญ
ครับผม
สาธุค่ะ
เอา
ไปไปเป็น เก็บธูปได้เห็นธูปเพิ่นไปลองไปเบิ่งดูมันเป็นตัวใด
อืม เอา ครูบาว่าจุดถูกไปท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกันได้พี่น้องเด้อดาบเห็นครูบาว่าปู่อยู่ป่าช้าเพิ่นมาไม่ครับ
มาเพิ่นไป
อืม
เพิ่นไปอัน ทำพ่วงโอ้ทำผู้พุ่นล่ะ
อืม ครับ
เพิ่นไปซอยงานไปงานประจำปี
ครับ
อ่างานประจำปีเพิ่นไปนอนอยู่กุฏิเก่าเพิ่น
ครับ
เพิ่นว่าภูมิมาบอก
เอาพี่น้องเอาจังไปฟังน้ำกันเอา
อยากไปฟัง เออ
ค่ะ
พาไปเบิ่งเลขธูปก่อน ครูบาว่าไปเบิ่งเลขจุดอยู่ไสครับ
ผู้เหลือหน้าพระประธาน
อ่าพระประธานพี่น้องเอาไปเบิ่งธูปน้ำกันท่านผู้ชม
เอาค่ะผู้ชม ไปเบิ่งเลขธูปนำกันก่อนนะคะผู้ชม ปู่ว่าจุดไว้อยู่หน้าพระประธาน เพื่ออยากไปเพื่อนบ้านเมื่อแลงนะคะผู้ชม สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ บ่าวเฒ่าย่างไปแล้ว ตามหลังบ่าวเฒ่าไปเลย เพื่อได้โชคได้หมานำกัน ตัวใดละบ่าวเฒ่า
งามอยู่ดิกำลัง เจ็ดหก
เจ็ดหกยังเนาะบาทเนี่ยหัวคือเลขศูนย์แท้ เนาะ
ยังรอเบิ่งน่าจะเป็นเลข
เอาจังรอเบิ่งตัวสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมจะเป็นตัวใด
เลขเก้าบ่เลขเก้า
บ่เก้ากับศูนย์ละเอา ถ้าจักหน่อยก่อนนะคะ เอาคุณผู้ชม เห็นชัดแล้วบาทเนี่ย โอ้ เจ็ดหกเก้า หรือเก้าหกเจ็ดนะคะ อู้งามเนาะค่ะเห็นชัดพร้อมเอา ท่านผู้ชม เพื่ออยากขามโค้ง วันนี้นะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพื่อเป็นจังบุญนะคะ เพื่อได้โชคได้มาน้ำกัน สาธุเด้อปู่เด้อ ให้เข้าสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆเด้อค่ะ ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้มาน้ำกัน เอาค่ะผู้ชม ไปเบิ่งไปฟังน้ำกันเนาะค่ะครูบาว่าปู่อยู่วัดป่า ปู่ป่าช้านะคะ เพิ่นฝัน ว่าภูมิมาบอก ไปฟังน้ำกันเพิ่นว่าจังใดเพื่อได้โชคได้มานำปู่ป่าช้านะคะ ฝนมาอีกแล้วค่ะผู้ชม ฝนดีขนาดทั้งพี่
ท่านผู้ชมนะครับผม โอ้เลขธูป เลขธูปเห็นชัดอยู่ครับ
บ่
อ่ะ นะครับ ครูบาเพิ่นว่าจุด จุดธูปไว้ท่านผู้ชมนะครับก่อนจะมาพี่น้อง นะครับเพิ่นว่าครูบาว่าไปเบิ่งเอาเด้อว่าซั่น นะครับ เจ็ดหกเก้า
แม่น
นะครับเจ็ดหกเก้า เอามาฟังนำกันท่านผู้ชม ครูบาว่าปู่อยู่ป่าช้า อ่ามาหาครูบาฝ่ากมาบอก
แม่น
โอ้ภูมิจุดเพิ่นจังไดครับผม
พู้นแหล้วเทิงภูพู้นล่ะ
ครับ
พู้นเทิง เทิงเทิงภูพู้นล่ะเพิ่นไปสวดมันเป็นงานประจำปี
ครับ เพิ่นไปเพิ่นไปงานอยู่พุ่น
แม่น
ฝันได้อยู่พุ่น
ก็เลยไป ไป
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเคยอยู่เลยจนเพิ่นเคยอยู่จำพรรษาอยู่พู้น
ครับผมอืม
อือ ไปอยู่กุฏิเก่าเพิ่นอยู่หน้าผาพู้นน่ะ
ครับ
อยู่หน้าผาทางผาดงก่อพู้นล่ะ
ครับ
อืม เพิ่นเคยไปนอนซุปี
ครับ
ปีกายเพิ่นก็ไปนอน
ครับเสียงดังเลยนะครับผม <laughs>
อั่น เพิ่นไปนอนแล้วเพิ่นก็ว่า อั่น ภูมิมาบอก
ครับ
ภูมิมาสอง ภูมิมาสอง สอง สองสององค์
สององค์ ภูมิมาสององค์
แม่นใหญ่ว่าซั้น
ครับ โอ้
มา มากราบนมัสการแล้วก็ ก่อนสิไปเพิ่นก็เลยบอกเลข
ครับโอ้
บอกตัวเดียวหนึ่งดอก
บอกบอกตัวเดียว
แม่น
คู่เดียวบ่ครับเป็นยังไง
ก็ตัวเดียวโคโลปก
โอ้เอาท่านผู้ชม
อืม
อ่า
อั่น เพิ่นบอก อั่น ภูมิเนาะ ไปเด้อปู่ว่าซั้น ปีหน้าสิมากราบใหม่ว่าซั้น
ครับ ครับ
อืมค่ะ
บัดนี้ก็เลยบอก
ครับ
ผู้หนึ่งน่ะบ่บ่เว้าหยัง บอกห้า ห้าสามตัวเดียว
หาสาม
แม่น
โอ้เอาพี่น้องปู่อยู่ป่าช้าได้อพี่น้องเด้อนะครับปู่เพิ่นขึ้นไปซอยงานทั้งผู้อันนี้ทั้งผู้ทั้งธรรมเพิ่นว่าครับผม
พู้นแหล้ว พู้นทำพวงพู้น
เออฝันเพิ่นฝันว่าอ่าพุ่มพุ่มสององค์พุ่มสองสององค์มาบอก
ก็สิสององค์ตั่ว
มาหา
แม่น
บัดก่อนไปเลยบอก
บอกแม่น
หาสาม หาสามตัวเดียว
ปีหน้าจั่งสิมา
อื
มา มา
มครับ
มาใหม่เพิ่นว่า
จ้ะ
เอาของครูบานี้ฝันได้ว่า
มะ ฝันได้อยู่แต่ว่าเราถ้าเอามันคักคักก่อน
โอ้กระย่ำตัวเก่า
แม่น
ไอ้ที่ให้ที่ให้ไว้คือ
ศูนย์ สามศูนย์นี่
สามศูนย์
แม่น ยังคักอยู่
อืม อันนี้ฝันว่าจังไดครับที่ให้สามศูนย์
เอ้า ฝันว่าแม่ออกมาหา ให้พาไปหาปู่เด้
โอ้พาไปไปหาปูแล้วปูได้ปูได้ห้องบอกพี่น้อง
ปู่ ปู่ ปู่เพิ่นเลยว่าอั่น
อ่า อ่า
อันล่างว่าซั้นเพิ่นว่า
ครับอืม
สามศูนย์เพิ่นว่า
สามศูนย์อันนี้อันนี้ที่ครูบาครูบาฝันตรงวัดที่ครูบาให้คือสามสามศูนย์นะฝันว่าไม่ออกอ่าให้พาไปหาปูนะปูบอกว่าล่างออกสามศูนย์
มันสิออก
อ่า มันสิออกสามศูนย์
เออ บนบ่ บนเราบ่รู้ดอกมันสิออกตัวใดน่ะ
ครับ
เรารู้แต่ล่างมันสิออกสามศูนย์แล้วว่า
ครับผมอ่าเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อปู่อยู่ป่าช้านะครับแล้วก็เลขธูปพี่น้องนะครับเลขธูปอ่าเจ็ดหกเก้านะครับพาเลขธูปพา เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นถามว่าอยากมาให้พ่อกวางจุดธูปบริจุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่าพ่อเมืองลาว
แม่น
เอ่อพ่อเมืองลาวพี่น้องไปพ่อเมืองลาวนะครับบ่าวเฒ่าจะมาหาพ่อเพิ่นวันที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อจะมาฟังมาย้ำน้ำกันนะครับแต่ว่าบริจุดละพี่น้องเลขธูปเพราะว่าถ้าจุดขอปูปลาขาวกะงวดที่สองแล้วนะครับอ่าพุ่นละงวดงวดหน้าจึงจะมาจุดขอปูเป็นงวดที่สาม
แม่น
นะครับอ่า
ธูปที่เราจุดขอเพิ่นเห็นบ่
ครับ
เป็นอาทิตย์แล้วยังบ่ล้มอยู่ทั้งลมทั้งฝน
โอ้ทั้งลมทั้งฝนยังอยู่อยู่
แหม ยังตั้งโคโลอยู่
อืม
ทั้งลมทั้งฝนตกซุมื้อ
นะครับแล้วก็แจ้ง เอฟ ซี ได้พี่น้องได้นะครับอ่าสาธุบุญกับผู้ที่เพิ่นร่วมสร้างหอปูปลาขาวธรรมชมนะครับนี่แหละครับอ่าเดือนหน้าพี่น้องนะครับจะเริ่มหลังจากวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องหลังจากกลางเดือนหน้านะครับขอปูรอบที่สามแล้วก็จะมาไหว้ผลไม้ปูเก่ายางนะครับแล้วก็พอเมืองลาวเพิ่นก็จะต้องได้ย้ายปูก่อนพี่น้องนะครับแล้วก็จะให้สร้างนะครับครูบาก็จะให้สร้างเขามาสร้างได้พี่น้องได้สาธุบุญเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะแจ้งอีกที่หนึ่งนะครับก็มี เอฟ ซี ผู้เพิ่นร่วมสร้างมานำนะครับอ่าเอานะครับครูบายังย้ำตัวเก่าล่างสามศูนย์
แม่น
อ่าที่มาหาครูบาตองวดด้วยพี่น้องได้อล่างสามศูนย์ที่ฝันว่าไม่ออกให้ภาพไปหาปูปูเลยว่าล่างออกสามศูนย์อ่าอันนี้มื้อนี้มาบ่าวเฒ่ามาถวายน้ำครูบาครูบาเลยว่าปู่อยู่ป่าช้านะเพิ่นฝันเลยครับภูมิภูมิมาบอกนะครับอ่า ห้าสามครับตัวไหนครับ
ห้าสามบัดนี้เพิ่นว่า
ห้าสาม
อั่น อัน อันเอา เพิ่นบอกให้กันพร้อมเดะ
ครับ
เพิ่นงวดก่อนเพิ่นบอก อั่น ศูนย์ห้าเนาะ
ครับ
มันออกศูนย์หกเนาะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นว่าน่ะให้ ให้ อั่น กันแหน่เด้อเพิ่นว่าน่ะกันห้าสองเพิ่นว่า
กันห้าสอง
แม่น
<laughs> เพราะว่างวดที่แล้วนี่ครับเพิ่นให้ตัวเดียว
แม่น
ให้ศูนย์ห้า
แม่น
ครับครูบาวัดไอ้ปู่อยู่ป่าช้า อ่าให้ศูนย์ห้ามันออกศูนย์หก
แม่น
ให้ห้าสามจะบอกห้าสี่บ่ครับ
หือ บ่เป็น
เพิ่นว่ากันห้าสอง
เอ้า ก็เว้าตามเพิ่นเราอย่าไปลื่นเพิ่นนะ
อืมอ๋ออันนี้บอกไอ้ตาม ตามปูได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนเลขธูปให้นำนะครับอ่าเลขธูปห้าผู้อ่า เอฟ ซี มักเพิ่นทั้งอยากให้จุดมื้อนี้นะพาเพิ่นอยากข้ามโขงเด้อพี่น้องเด้อนะพาผู้ใดมักข้ามโขง <laughs> เอ่อมื้อนี้นะครับยี่สิบเจ็ดวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด เอ่อมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับบ่าวเฒ่าจะเขียนลงให้นำนะครับท่านผู้ชม เอามาเบิ่งนำกันนะครับของครูบาวัดป่าเด้อพี่น้องบ่เปลี่ยนแปลงนะผู้บาว่าล่าง สามสิบ
แม่น
อ่านะครับหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อ นะครับอ่าเป็นแนวทางพี่น้องแนวทางความฝันหามาค่าชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมคู่เดียวนะครับสามศูนย์ศูนย์สาม นะครับอ่าอันนี้ อ่า เลขธูปพี่น้องอันนี้เลขธูป เลขธูป ครูบาเพิ่นจุดนะครับบางเบาเถาก่อนจะมานะเพิ่นว่าเอา อ่าหา เอฟ ซี มัก อ่า มื้อนี้พี่น้อง นะครับ เจ็ดหกเก้า เก้าหกเจ็ดได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับเจ็ดหก หกเก้า เจ็ดเก้า นะครับผมอ่า นะครับเลขธูปนี่ครับเลขธูปกับเลขฝัน นะครับท่านผู้ชม อ่านะครับเลขธูปกับเลขฝัน เบาเท่าตัดให้เจ็ดหก หกเก้า เจ็ดเก้าได้อพี่น้องเด้อนะครับตัดให้นำ นะครับอ่า ห้ามื้อนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> อยากข้ามโค้ง <laughs> นะครับยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันศุกร์นี้พี่น้องนะครับผม อ่าแต่ว่าถ้ามัก ถ้ามักก็ไปหาหยิบอ่า อ่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง นะครับเจ็ดหก หกเก้า เจ็ดเก้านะครับเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องได้อเลขธูป ครูบาวัดป่าอันนี้เลขฝันสามสิบเม็ดเดียวสามศูนย์ศูนย์สาม เอานะครับปู่อยู่ป่าช้า นะครับ นี่ครับปู่อยู่ป่าช้า นะครับ อ่าปู่ไปฝันอยู่พุ่นละท่านผู้ชมทั้งผู้นะครับพุ่มพุ่มเจ้าทีมาสององค์ นะครับมาหาปู่ว่า นะครับแล้วก็บอกก่อนจะไปบอกหาสาม นะครับงวดที่แล้วปู่ให้ศูนย์ห้าเม็ดเดียวออกศูนย์หก ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับเนาะ
แม่น
อ่านะครับปู่อยู่ป่าช้ามาบอกครูบาศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์งวดที่แล้วออกศูนย์หก นะครับปู่เลยว่าให้กันบ่ครับผม
แม่น
กันหาสองไว้ ถ้าเม็ดเดียวคือหาสาม
แม่น
แคปหน้าจอท่านผู้ชมปู่อยู่ป่าช้าหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะภาพเป็นจังบุญได้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่า เอานะครับ ฝนกระตกมัดมือพี่น้องอ่า หัวตะยุดอ่าหัวตะยุดท่านผู้ชม เอาปุ่นละวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้องจึงจะเดินทางมาหาไอ้พอดีไอ้พอเมืองลาวพี่น้องเพิ่นเข้าไปบ้านแล้วนะเพิ่นเข้าไปบ้านแล้ว นะครับผมอ่าปุ่นละทาวันที่ยี่สิบเก้านะครับจังคุยกับพ่อเพิ่นนะครับก็จะมาสรุปให้นำ นะครับกราบขอบคุณขอบคุณครูบาวัดป่าท่านผู้ชม
เออ
นะครับกราบขอบคุณขอบคุณปู่อยู่ป่าซาให้ได้โชคได้หมาน นะครับ
ตัวเดียวของดอก
สาธุครับ
แม่น
อ่า ให้โชคให้หมานนะครับเนาะ
แม่น
อ่า
งามอยู่เดะล่ะเนาะ
อ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับผมพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะให้โชคให้มานำพระครูบาเด้อค่ะนำปู่อยู่ปราสาทนำเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ